สวัสดีนะครับ
Yeah.
วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการโหลดเกมครับ
So, you know what it is, right?
นี่ครับ ทำไมหน้าจอ ค้าง
Ricky Wayne, the mixtape.
นี่ครับ
You feel me? Yeah. First, let me hop out the muff.
โหลดง่ายๆครับ
Porsche, I don't want it if that air
ถ้าใครอยากโหลดเกมนี้ครับดูคลิปผมนะ
Ballin' on the got
คุณเดินไปอย่างนี้นะผมให้เว็บไปนะครับ
Cash got so much
ให้คุณกดตรงนี้นะครับ
build me a fort. Ain't too many things I ain't done yet. I'm the king of this shit.
คุณก็คนก็กดไปอย่างนี้นะครับ
Toilet, I'm barely getting started.
คอมค้างครับ
You already upset. Got a tiger.
นี่ครับผมกำลังโหลดอยู่นะครับได้แค่เพิ่งสองเปอร์เซ็นต์เองนะครับ
Homie, I be making
ที่เหลือมันจะมีไฟล์ให้เราเลยนะครับ
G to let you
แล้วที่เหลือคุณก็ไปทำกันเองนะครับ ถ้าใครอยากได้เว็บนี้ครับมันเล่นได้ทุกเกมนะครับ
then I
โอเกมก็ไม่มีนะครับ
Little homie, you
มันใช่ของ uTorrent เท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่มี uTorrent ก็ไปดูคนอื่นเอานะครับ
Pee on toilet.
โยโย
Man, I swear
ก็บอกให้เข้าใจนะครับว่าถ้าใครอยากจะเล่นเว็บนี้ก็เอาไปเลยโยเล่นเล่นเล่น
Clock set just in case they wanna
แล้วใครหาเว็บหรือว่าไม่ต้องเอาเว็บผมก็ได้
Player
เนี่ยเอาไปเขียนตรงนี้เลยเนี่ย
Alligator
เนี่ยไอหนึ่งสามสามเจ็ด X เนี่ย
Annihilate you.
ไปเขียนเลยนะครับ
If you wanna battle, you gon' have to
ผมจะได้เว็บนี้มานะครับ
I just hit her and I quit her. I will
ใครอยากได้เพลงนี้ทุกคนทิ้งลิงก์ไว้ครับ
Same how I'm barely getting love in the city. Travel to another town, you can bet the
ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์ให้ผมเป็นด้วยครับ บ๊ายบายครับ
They forgive me. They say when you blow.